วัสดี 3 2 1 สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือแอ่งเพื่อที่จะใช้กักเก็บน้ำค่ะ และเมื่อที่น้ำเต็มแอ่ง มันก็จะมีปัญหาที่ดินจะทลายลง แล้วก็ ปลูกหญ้าแฝกเพื่อที่จะไม่ให้ดินมันทลายลงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสายน้ำ ที่ให้น้ำไหลผ่านไปยังบริเวณต่างๆ อย่างทั่วถึงค่ะ ค่ะ และปัญหาก็คือดินแข็งค่ะทำให้ปลูกหญ้าแฝกยากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เด็กหญิง เด็กหญิงประวินออนเสียงดัง
อยู่ซีไม่ใช่เลยเมื่อกี้ อ๋อ
พี่นนท์ครับพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์
น้ำไหลนี่ปะ ถึงน้ำไหลปริมาณนี่ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแอ่งเก็บน้ำที่
เอาเลย
ไว้เวลาฝนตกหรือว่ามีน้ำที่ไหลออกมาจากที่อื่นนะครับ ที่ทำเป็นพักๆอย่างนี้ก็เพราะว่ากันดินถล่มอย่างที่น้องเขาบอกครับ และอีกอย่างคือสามารถทำอะไรก็ได้ยิ่ง ถ้าเลี้ยงหอยปลูกฟักปลูกเลี้ยงปลา อันนี้ยิ่ง สำคัญที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นช่องน้ำที่ออกมานี่ต้นกล้วยต้นกล้วยต้องการน้ำครับเลยต้องปลูกต้นกล้วยไว้ข้างๆ เราสามารถนำขายด้วยถ้า มีผลิต ถ้ามันออกผลขึ้นมาอย่างเช่น
ถึงไหมไม่ถึงไหม
เราสามารถถ้าหากอยู่ไกลเกินที่น้ำเก็บได้ก็จะมีลำธารน้อยๆนี่จะสามารถตักน้ำมาลดพวกต้นพริกต้นผักอะไรที่เราปลูกได้ครับอย่าง เช่นที่เห็นอยู่นั่นแหละครับ หากกับผมรายงานผิดถูกอะไรโปรดให้ชี้นำด้วยครับขอบคุณครับ
อืม มามีนำเสนออะไรอีกไหม พี่จะตั้งคำถามไหมครับ
อ๋อ
เชิญเลยครับพี่ขอไม้นะจ๊ะ เอาเลยครับ
ครับ รู้รู้ครับผม หญ้าแฝกครับมีประโยชน์อะไร ทำไมถึงปลูกครับผม
ไม่เป็นไรเสียงแค่นี้เสียงดังอยู่ ได้ยินอยู่เนาะพูดเสียงธรรมดาก็ได้
ทำให้ดินมันแข็งแรง ว่าทำให้น้ำมัน เพื่อทำให้ดินมันไม่ ทลายลง
ไม่ดีเลยครับ เออไม่ดีเลยครับขอเสียงดังกว่านี้นะครับ
เพื่อทำให้ดินแข็งแรงค่ะ
ทำให้ดินแข็งแรง ดินแข็งแรงนี่คือยังไงฮะ
ก็เพื่อ ที่เวลาน้ำมันเต็มอะค่ะ มันจะได้ดินมันจะไม่ลงมาแบบมันจะไม่ถล่ม
อ๋อเพื่อยึดหน้าดินนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ และที่เราห่มฟางครับห่มเพื่ออะไรครับ
พี่บอกให้ห่ม
<laughs> ห่มฟางทำไมครับ ห่มเพื่ออะไรครับ อ้าวนกแก้วจะตอบครับ <laughs>
สงสัยไหมลูกตอนห่มทำไมต้องห่มเราเกิดความสงสัยไหมคะ เราได้ถามไหมลูก ไม่ได้ถาม แล้วตอนนี้งั้นคาดเดาห่มทำไมนะ ถ้ายังไม่ได้ถาม
เดานะคะ
เดาค่ะคาดเดา
ให้มันอมน้ำไว้
ให้อมน้ำ มีใครเดาอย่างอื่นอีกไหมลูก น้องเขาเดาว่าให้มันอมน้ำพี่แฟมเพราะว่าเขาสงสัยตอนห่มแหละแต่เขาไม่ได้ถามก็แปลว่ายังไม่ได้คำตอบ
โอเคครับ เดี๋ยวจะให้น้องปาล์มอธิบายนะครับเพราะว่าน้องปาล์มว่างเกินครับผม
โอเค
น้องปาล์ม
ว่า
ทำไมถึงห่มฟาง
ฟางที่เราห่มเพื่อเก็บความชื้นในดินนะฮะ เพราะว่าประมาณนี้ เพราะว่า ให้พูดโยน
เพื่อทำให้ดินเกิดความร้อนชื้นและเกิดจุลินทรีย์
ทำให้ดิน มันจะทำให้ดินเกิดความร้อนชื้น แล้วก็จะเกิดจุลินทรีย์ในดินครับ แล้วดินก็จะเป็นดินดี ครับและเก็บความชื้นได้ด้วย
ครับ
ใครสงสัยไหมลูก ค่ะงั้นครั้งหน้าถ้าเวลาทำอะไรแล้วเกิดความสงสัยลองถามเนาะไม่ใช่ว่าให้ทำก็ทำเราก็จะทำทำไมนะ ครั้งหน้าเราได้ตอบได้ว่าอ๋อทำด้วยเหตุผลนี้อะไรอย่างเงี้ยดีไหมคะ
ถามต่อถ้าเราไม่มีฟางเนี่ย เราใช้อะไรห่มได้มั่ง ใบไม้แห้ง ไม่มีใบไม้ใช้อะไรได้อีก ฮะ การห่มดินเนี่ย สามารถใช้วัสดุได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งก้อนหินนะครับก้อนหินเนี่ยก็ใช้ห่มดินได้ ถ้าเราไม่มีอย่างอื่น นะฮะทุกอย่างใช้ห่มดินได้หมด คือ อะไรก็ตามที่ไม่ทำให้ แสงลงไปปะทะดินมากเกินไป แล้วก็ ไม่ทำให้ความชื้นในดินน่ะหายไปเร็วเกินไปนะครับ อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องเป็นฟาง แต่ถ้าที่เราใช้ฟางเพราะมันหาง่าย ก็แค่นั้นเองนะแล้วก็ฟางนี่ย่อยสลายเร็วครับ
อืม โอเคกลุ่มนี้เดี๋ยวสอบถามก่อน
ฮัลโหล
contour หรือว่าความลาดเอียงของพื้นที่ เอียงจากไหนไปไหนครับตรงไหนด้านไหนสูงด้านไหนต่ำ ในพื้นที่ของเรา ลองดูครับว่า พื้นที่ของเราตรงไหนสูงตรงไหนต่ำแล้วน้ำเข้าสระเนี่ยเข้าจากด้านไหนเข้าจากฝั่งนี้หรือว่าเข้าจากฝั่งโน้น จากทางโน้น ทางนี้ แต่เหมือนฝั่งกำแพงยังจะแลดูสูงกว่าไหมหรือว่ายังไง และไหลขึ้นเนินใช่ไหมครับ
แต่ว่าเนินมันสูงกว่า
หรือว่าน้ำมาจากสองฝั่งเข้าสระทั้งสองฝั่งเลย อันนี้คือคำถามแรกเนาะคือกลุ่มเนี้ยที่อาจจะเป็นปัญหาที่พี่ๆต้องไปทบทวนกันดูคือว่าความลาดเอียงของพื้นที่เรา ตรงไหนสูงตรงไหนต่ำแล้วเราออกแบบ มันสอดคล้องกับพื้นที่เราไหมเหมือนอย่างกองดินที่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งด้านสูงใช่ไหมครับ ปกติถ้าตรงโน้นสูง เราดินไปขั้นไว้ก็คือน้ำจะไม่ไหลเข้าคลองใช่ไหม แต่เราต้องการน้ำไหลเข้าคลองเพื่อเอาน้ำมาลงสระใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าอันนี้เรายังตอบไม่ได้ว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำฉะนั้นโจทย์ของพี่กลุ่มที่3เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ ความลาดเอียงของพื้นที่ที่เราต้องรู้เนาะ แล้วก็ตัวดินขอบสระตรงนี้ เราไม่ได้ถอยกองดินออก
กลับไปไหนครับ
ใช่ไหมครับ
กลับวันไหน
คำว่าถอยก็คือแทนที่จะเนินอยู่ตรงนี้ขยับมาอีกสักนิดนึงสักฟุตนึงอะไรอย่างนี้
เออกับพรุ่งนี้ พรุ่ง พรุ่งนี้เย็นนะ กลับสัก5 โมง
สาเหตุคือ พี่ๆลองจินตนาการถ้าฝนตก ถ้าดินอยู่ตรงนี้เลย ฝนก็จะช้าเอาดินลงไปที่ไหนครับ ข้างลงไปในคลองใช่ไหม พี่ก็ต้องไปขุดใหม่ ถ้าลงไปเยอะอาจจะทับแฝกตายใช่ไหมครับ พืชบางชนิดคือ ดินคุมโคนต้นเขามากไม่ได้มันอาจจะตายใช่ไหมครับ งั้นต้องมีการถอยดินออกมาด้วยแล้วก็ เนี่ยเรื่องของความลาดเอียงเนาะคือให้เป็นโจทย์ไว้ที่พี่ลองไปทบทวนดู เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้อีกเยอะ นะครับอันนี้คือโจทย์ของกลุ่มนี้เนาะก็ แต่สวยนะรูปทรงส่วนใหญ่สวย นะครับน่าจะตามหน้าตาคนทำ โอเคขอบคุณมากครับตรงนี้
กลุ่มนี้คัดหน้าตาครับมีแต่งามๆ
แต่รหัสขอบคุณครับ
เอาเลยก็ได้
กลุ่มห้าใส่รหัสขอบคุณ 3 2 1 ขอบคุณค่ะ